คนส่วนใหญ่มีปัญหาทางความคิด ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเคยตัวขึ้นเท่านั้น ความคิดเป็นก้าวแรกของการทำ ยิ่งคิดจริง คิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเท่าไหร่ แนวโน้มการทำจริง ทำสำเร็จก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่คนส่วนใหญ่มีปัญหาทางความคิด คือเคยชินที่จะคิดเล่นๆ คิดเหลวๆ คิดแบบปลอดภาระ คิดทิ้งคิดขว้าง ไม่สร้างรูปแบบความคิดที่ชัดเจน แนวโน้มการทำจริง ทำสำเร็จจึงต่ำมาก หรือหมดสิทธิ์โดยสิ้นเชิง ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเคยตัวขึ้นเท่านั้น การฝึกสังเกตปฏิกิริยาทางกายและทางจิต ทีละครั้ง ทีละหน ต่อเนื่องเป็นเดือนเป็นปี อาจช่วยให้พฤติกรรมทางความคิดเปลี่ยนไป รวมทั้งสร้างแนวโน้มการทำจริงเพิ่มขึ้นด้วย ฝึกสังเกตความคิดที่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจน กับความคิดเหลวๆ อ่อนปวกเปียก สิ่งที่น่าสังเกตเป็นอันดับแรก คือความคิดที่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจน เริ่มนับตั้งแต่เมื่อเกิดเป้าหมายแจ่มกระจ่าง ร่างกายจะเหมือนมีพลังอัดฉีดให้กระตือรือร้น ไม่อยากอยู่นิ่งงอมืองอเท้า อาจคอตั้งหลังตรงโดยอัตโนมัติ หาทางขยับ หาทางออกก้าวไป เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายนั้น ทุกคนต้องมีความคิดชนิดนี้เกิดขึ้นบ้าง อย่างน้อยก็ตอนอยากพูดสิ่งที่อัดอั้นในใจ อยากให้คนบางคนได้ยินได้ฟัง จากนั้นให้สังเกตความคิดเหลวๆ อ่อนปวกเปียก เอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ มีความโลเลก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง อยากตัดสินใจกับไม่ต้องการตัดสินใจ ร่างกายจะออกอาการมืออ่อนเท้าอ่อน ถ้าเดินก็เชื่องช้าเหมือนจะหยุดยืน ถ้ายืนก็มีแนวโน้มจะทรุดเข่าลงนั่งบื้อ ถ้านั่งก็นั่งหลังงอคอพับคออ่อนใกล้แผ่นอน ถ้านอนก็ส่อแววนอนแช่ยาวมาราธอน จิตจะเลือกความคิดเองเมื่อสังเกตความต่างนานพอ เมื่อสังเกตกิริยาทางใจที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางกายอยู่อย่างนี้ คุณจะพบความจริงข้างเคียง เช่น ตอนจินตนาการถึงความสำเร็จ ตัวจะเบาไม่เหนื่อย ร่างกายพร้อมจะตอบสนองอาการคิดคิดฝันฝันเพ้อเจ้อ ด้วยท่านอนกระดูกอ่อน ไม่ค่อยมีน้ำหนักให้รู้สึกว่ามีตัวตน ต่างจากตอนตั้งเป้าใหญ่เห็นเป้าชัด คิดอ่านวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ร่างกายจะตอบสนองพลังขับดันทางความคิดที่กระจ่าง ด้วยกระดูกแข็งที่ดันคอให้ตั้ง ดามหลังให้ตรง เกิดน้ำหนักตามที่เป็นอยู่จริง รู้สึกมีตัวตนให้จับต้องได้ เปรียบเทียบระหว่างกระดูกอ่อนกับกระดูกแข็งไปนานๆ ในที่สุด จิตจะเลือกตัวเองในแบบที่ทำให้กระดูกแข็ง เลิกแพ้ภัยตัวเอง จะคิดอะไรคิดจริง เห็นว่าแค่คิดจริง ก็เท่ากับทำจริงไปแล้วกว่าครึ่ง